อ่าสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกมเกลือนะครับเจอโจรสลัดอีกแล้ว มีสักเกาะไหมที่ไม่เจอเนี่ย นั่นครับเดินดุยๆอยู่ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ว เองไม่ต้องมาหลบเนียนเห็นอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่ pickaxe โอเคพร้อมลูกธนูพร้อมลูกธนูเดี๋ยวยัดใส่ก่อน แล้วก็โอเคพร้อมหมด พร้อมบวกนะครับตอนนี้นั่น นั่นพี่แกมา โอ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว อืมอุ้ยกัปตันด้วยอุ้ยนี่มันตัวบอสอุ้ยดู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 ฟันมันเลือดแทบไม่ลดอ่ะ โอ้อ้า อ้า โอ้ย นี่มันตัวบอส เลือดแทบไม่ลดเลยครับ แม่งโคตรอืดขนาดมีชุดเกราะแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วจะรอดได้ยังไง ชิบหายแล้วอาวุธเราก็ไม่ได้เทพอะไรมากมายครับ ต้องถึงเวลา หลบแล้ว <laughs> ถึงเวลาใช้วิชา stealth อ่าวิ่งไปไหน ดีแล้วไปไกลๆเลยนะขอขุดหินก่อน อืม ขุดขุด อ๋อได้ยินแล้วทั้งนั้นไม่รู้ ถ้าเกิดเป็นโจรสลัดกระจอกกระจอกนะครับมันก็จะเป็นไอ้พวกที่ว่าใส่ชุดกากๆนะแต่ไอ้นี่มันมีผ้าคาดตาแล้วก็ ใส่ชุดดูดีกว่าชาวบ้านเขาด้วยอ่ะนะครับ เออ เจ็บปวดดีอันนี้ drink to heal เอ้ยอันนี้เป็น เป็นยาฮิวครับผม มันดื่มแล้วเพิ่มเลือดได้ นี่ ซูสดังเชียว ใจเย็นๆนะ เรามาดูว่าผมว่าครับอะไรได้บ้างหรือเปล่า เออ นี่ลูกธนู ใช้หนึ่ง sharp stone กับหนึ่ง wood sharp stone sharp stone ไหนวะ นี่ป่ะอ๋ออันนี้ก็ craft ได้นี่ มันไม่ใช่ sharp stone นี่ครับชื่อว่า sharp stone อ่า common sharp stone แล้วทำไมเองใช้ชื่อว่า flint โอ้อย่าทำให้สับสนสิครับ มัน craft ได้เหมือนกันนะครับนี่กับลูกธนู เรา craft ได้เก้าดอกเออจัดไปใช้ธนูฆ่าแม่งเลย จัดไปครับ craft สักกี่ดอกดี สี่ห้าหกเอาสักหกแล้วกัน นะครับหกดอก สองอ๋อ ครับหนึ่งครั้งนะครับจะได้ลูกธนูมาห้าดอก เรามีสามสิบสองครับโอ้โหคุ้มสิอย่างนี้ เออจะว่าไปผมเคยเห็นดาบแปลกๆอยู่ด้วยนะอันหนึ่งอ่ะมันเป็นดาบดาบแสงสีครับ ดาบเรืองแสง ใช่อะไรครับแล้ววะ ไม่ใช่ ไอ้นี่เหรอ นี่ไง Moon Rock Sword นะครับใช้สิบ Moon Rock Moon Rock หินพระจันทร์นะครับ Moon Rock ไปหามาจากไหนวะ Moon Rock เนี่ย หินพระจันทร์ นี่ที่ขุดที่ขุดทุยที่ขุด <laughs> ที่ขุดครับที่ขุดลิ้นพันเมื่อกี้โทษทีพอดีเพิ่งไปเมากาวมา นี่ครับที่ขุดใช้หนึ่ง hardstone กับหนึ่ง hardwood โอ้โห hardstone นี่บอกเลยครับผมยังหาไม่เจอนะครับหายากนะครับหายากขุดแล้วยังไม่เคยจะได้ เสียงอะไรวะ เสียง background เหรอตุ้มตุ้มตุ้มหรือว่าเสียงใครทุบอะไรก็ไม่รู้ อ่ะทุบทุบทุบ นี่ก็ยังไม่ได้ hardstone อี หาจากไหนวะ ไม่รู้แหละเอ้ย อ้า อือตายตายตายซะตายตายตายอันนี้คือพวกกระจอกนะครับ <laughs> ไอ้บอสโอ้ยโอ้ยไม่ต้องเลยกูกลัว ไอ้นี่ผมกลัวจริงๆนะครับดูแล้ววิ่งโคตรเร็วแล้วก็ ดูแล้วแบบมีราศีมาก save ก่อนดีกว่า แล้วจะ save ไม่ได้ครับ cannot save เอ้ย เป็นอะไร เน่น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  มันกวนดีแท้ครับ save save ไม่ได้ครับ เอาดิ จะยิงปักทีละดอกแม่งเลย อืมโอ้ยโอ้ยโอ้ย โจ จะเดี้ยงแล้วด้วย ติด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  ติดกัปตันติด กัปตันติด ตายแล้วกัปตัน กัปตัน ตายอ้วกแตก กัปตันอ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวศพศพครับศพ ศพหาย เอ้ยศพหายไม่เป็นไรนะขอลูกธนู กัปตัน โอ้โหไม่น่าฆ่ามันเลยครับฆ่าบนเรือ ศพหายเอ้ยนี่นี่ <laughs> รอยอืดเฮ้ยได้กางเกงแล้วก็กุญแจแล้วก็ดาบดาบใหม่ครับ โอ้ กัปตัน กัปตันให้ของมาด้วยครับให้ของมาด้วย กางเกงนี่ไพเรต เหมือนกันใช่ป่ะเหมือนกันครับ งั้นเอาเป็น ดาบอันนี้มันสีเขียวมันน่าจะแรงกว่า เจ็ด ฮะ ถือไว้ก่อน เจอกัปตันโจรสลัด นึกว่าจะตายซะแล้ว ไม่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  แล้วก็ลูกธนูเอ้ยคันธนูโอเค ไหนดูสิชวิงจั่วจั่วอ๋อมันแทงครับ แถมน่าจะไวด้วย แล้วทำไมกัปตันโจรสลัดมาอยู่แถวๆนี้วะเนี่ย เฮ้ยเอาศพลืมค้น หืม อะไรอะ ล็อกบล็อกด้วยครับ ได้กล่องมา ในกล่องมันมาด้วยครับ กล่องอะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ก่อน นี่เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้แฮะ ตรงนู้นก็จำได้ว่ามีนู่นนู่นนู่นเดินอยู่เดินอยู่ เราจะไปฆ่า เอ้ย เอ้ย โอ้โหจิ้ม จิ้มแม่งจิ้มแม่งจิ้มแม่งจิ้ม จิ้ม เอ้ย เออตาย ตาย ตายซะ ได้หนึ่งเหรียญทอง โอ้โห โคตรน้อย เฮ้ย เฮ้ย หินสีครับ อะไรวะเนี่ย หินแปลกครับ นะทุบก่อน ได้อะไรมาครับ สีเขียวครับ อุ๊ย อะไรอะ เป็นแร่ครับ เป็นคล้ายๆกับเพชรอะนะ แล้วก็ hardstone เจอแล้วอุ้ย อ๋อ มันต้องหาได้จากไอหินก้อนสีเขียวๆนี้ครับ เดี๋ยว save ก่อน save ได้ไหม save ได้ไหมวะเนี่ย โอเค save ได้แล้ว save คูณสามเลย เฮ้ย ได้มาแล้วครับ hardstone ไหนลอง craft ดูสิ อันนี้ครับอะไรได้บ้าง craft ไม่ได้ อันนี้ hardstone นี่ craft ได้ครับ craft เรือได้ อ่า craft ที่ขุดก็ได้ แล้วก็ระเบิด ระเบิดได้ด้วย นะครับ แล้วก็ pickaxe แบบใหม่ น่าจะขุดไอ้พวกหินก้อนใหญ่ๆได้ครับ แล้วก็ hardstone อะไรสักอย่าง ใช้สาม hardstone แล้วก็อะไรวะ ซิกเทน มันคืออะไรครับ กล่อง แล้วก็ไอ้ที่ติดไฟครับ เป็นไฟ แล้วก็ เอ้า มัน แล้วเข็มทิศล่ะครับ จำได้มันต้องใช้ hardstone ด้วยนี่ ไอ้เข็มทิศอะ กล่องนี้ทำอะไรไม่ได้ ไม้ ไม่ได้ ไม่ได้ ครับอะไรไม่ได้ ไม่ได้อะ อันนี้ ได้ อะไรก็ไม่รู้ ที่ตั้งไฟมั้ง ไม้ เข็มทิศไปไหนแล้ววะ ใช้อะไรแล้วผมลืมแล้วครับ ไม้ไผ่ครับ <laughs> ไม่ได้ครับ เฮ้ย แต่ว่า hardstone ที่ขุดกับ pickaxe เนี่ยครับ ที่ผมคิดว่าจะ craft อยู่นะ แต่ว่าไอ้ที่ขุดนี่ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ ขุดไปทำอะไร มันอาจจะมีสมบัติซ่อนอยู่ใต้พื้นดินก็เป็นได้ครับ จิ้ม เออ ตาย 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 อืม โอ้โห โอ้โห ตายซะ กุญแจหนึ่งดอก ได้กุญแจผีมา นู่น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  มามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าอันไหนแรงกว่ากันนะ ระหว่างไอ้ดาบนี่กับไอ้นี่ ไหนลองไอ้นี่ดูก่อนสิ อันนี้แรงกว่านะผมว่า แรงกว่ามีโอกาสติด critical ด้วยก็คือโอกาส ฟันและเลือดเยอะกว่านะ อันนี้มันไม่มีครับไม่มีโอกาสติด critical ใช้ห้าสิบ stamina อันนี้ใช้ยี่สิบอันนี้ใช้น้อยกว่าซะด้วยซ้ำ เพราะงั้นไอ้นี่ก็คือโคตรกาก นะครับอันนี้ใช้แรงน้อยแล้วก็มีโอกาสติด critical ก็คือโอกาสทำให้เลือดลดเยอะขึ้นด้วยนะครับ ใช้ไอ้นี่ดีกว่า เยอะเลย นี่นี่อ้อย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 แหลก ยังมีแหลกกันเนี่ยเกมนี้ นี่หิน แบบของเลขสามเลขสามเออ ขุดขุดนี่เนี่ยเออเออ ไม่ได้อะไรเลย ได้บล็อกมาเป็นก้อน เออยากจะเจอร้านค้าจงเบยตอนนี้เราเริ่มรวยครับเริ่มรวยมีห้าสิบสี่เหรียญเงินและเหรียญทองไม่ใช่เหรียญเงิน แล้วก็เริ่มมืดแล้วด้วยครับ อืมตรงนั้นเป็นเกาะ เกาะร้างครับร้างของจริงเลย โอ้โหมีเป็นหมู่บ้านคณะไอ้นั่นก็เป็นกัปตันด้วยแน่ๆเลยใช่เปล่านั่น พวกดูแล้วใส่ชุดหรูกับชาวบ้านเขา อือหือเสียวเลยครับ เอ้าทำไมถือดาบนี้อีก เออเปลี่ยนเป็นขวานแล้วไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ครับยังรู้สึกกลัวๆไอ้กัปตันนั้นครับมันต้องมีเรือครับต้องมีเรือ ก็คือเป็นที่พักพิง อันนี้เป็นหมู่บ้านโจรสลัดนะครับ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมตัวเบ้งๆมันถึงมาซะด้วย เราต้องยึดหมู่บ้านมันครับแล้วก็ นอน <laughs> นอนที่หมู่บ้านมันซะ ตั้งตั้งก่อนครับ ไป ง้าง โชว์ ยิงเสร็จวิ่งไปเลย โอ้โหกัปตันมีสองตัวมีแน่ กับลูกกระจอก อืมลูกกระจอกเลือดจะลดเยอะกว่านะถ้าเกิดโดนยิง แล้วมันก็วิ่งไปเลย เอาลูกกระจอกก่อนลูกกระจอกก่อน อืมตาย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 กัปตันมาแล้วกัปตันมันมาแล้ว มาดิกัปตัน มันมีเคาะกลองด้วยครับ สังสรรค์งานปาร์ตี้ อุ้ยยิงพลาด เอา เออโดน เดี๋ยว เอากดเลขหนึ่งมันเป็นการเปลี่ยนไปอีกแบบได้ด้วย ค้นก่อน หนึ่งดอกกับแผนที่คุมทรัพย์ยี่สิบอีสกับหนึ่งน็อต แผนที่รูปแบบใหม่อีกแล้ว เฮ้ยมาเซ่ โจ โจ นี่เนี่ยตีตายโอ้โหโอ้โหฟังมีเขาด้วย เก็บ มา ตรงนี้ไปต้องมีกล่องหรือเปล่ากล่องปะ โจ เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดพลาดโจ แต่แต่ดูอะไร ไม่ตายวะ โกงความตายเหรอ เฮ้ย เบนเดก เบนเดกนะครับ มันมีการเลื่อนไหลด้วยไอ้เกมนี้เนี่ย แป๊บหนึ่งกัปตัน อุ้ยเริ่มมืดแล้วอะ น่ากลัวจังเดี๋ยวหาเรือก่อน ตรงนู้นนะครับผมยังสงสัยมันเป็นแสงอะไรสักอย่าง กลัวเหรอกลัวอะไรกล่องคนกล่องแบบไหน อุ้ยอะไรอะ ไม่รู้เหมือนกันครับเก็บเก็บไว้ก่อน ไปไหนแล้วไอ้กับไอ้กัปตันเนี่ย เสียงเพลงขึ้นครับเสียงเพลงขึ้นนู่นนู่นนู่น มา ที่ซุ่มยิงดีๆได้มาแล้ว โจ อากัปตัน อยู่นี่มาดิ เฮ้ยอ้า อุ้ยดูมันตียับเลือดลดยี่สิบสองไง damage แรงมากไอตัวกัปตันเนี่ย ตรงนู้นยังคงสงสัย เป็นเรือโจรสลัดหรือเปล่า ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้ม ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มแป๊บหนึ่ง เราออกไปมั่วๆไม่ได้นะครับไม่งั้นโดนตีตาย เออ save ก่อน save ไม่ได้อ๋อถ้าเกิดเราอยู่ใกล้ๆกับพวกศัตรูเนี่ยจะ save ไม่ได้นะครับ กินเนื้อหน่อยไหมกินนะครับโอเคกินไป อืม อืมแอปเปิ้ล ร้อยเจ็ดสิบฟุต เก็บไว้ครับค่อยกิน มันมืดแล้วมองยากครับผมยังไม่อยากนอนก่อนด้วยนะฮะ เออนอนเลยดีกว่า นี่แหละช่วงเวลาควรจะนอน นอน ฟึบนี่เช้าแล้ว ผ่านไปเก้าชั่วโมงไวเหมือนโกหก กัปตัน กัปตัน โดดสุดชีวิต กัปตันแม่งกวนตีนดีครับ นิ่งๆสิกัปตัน นิ่งๆนิ่งๆเอ้ย นี่เนี่ยยังโดนยิงครับ อึอึอึมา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 กัปตันกัปตันกัปตันโอ้ยกัปตันมีความฉลาดกว่าชาวบ้านเขาด้วยนะครับตัวกัปตันเนี่ย ผมว่าเรือต้องขับไปใกล้ๆหน่อยครับย้ายมาตรงนี้ซะ อ่ะกัปตัน นุ่นนุ่นโจรสลัดลูกกระจอกเดี๋ยวเอาลูกธนูคืนก่อน หนึ่งลูกก็มีค่าไปไหนแล้ววะ ยิงมาตรงนี้ไปไหนแล้ว ไม่รู้เอาลูกกระจอกก่อน โช ติดหัวรถยี่สิบสี่คริสเลยครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ยไอพวกลูกกระจอกนะครับจะตีที่ลดลดทีละหกทีละหกนะครับลองดูด้านล่างมุมขวาครับ มันจะมีบอกอยู่ว่าลดเท่าไหร่นะครับว่า damage ลดเท่าไหร่ โดนฟันทีเนี่ย ตรงนี้ลูกธนูครับที่ยิงพลาดไป เออยังเก็บคืนได้เอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เก็บคืนได้ครับเก็บคืนได้ แล้วกัปตันไปไหนแล้ว ให้หายอย่างไวเลยอ่ะ เอ๊ะบ้านเปิดได้ป่ะบ้านเปิดไม่ได้ครับของประดับฉาก ถ้าเกิดกัปตันมันมาใกล้ๆเรานะมันจะมีเสียงเพลงขึ้นนะตึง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 อย่างเงี้ยครับ เฮ้ยไส้เดือน แอปเปิลแล้วก็ลูกธนูสามดอก อ่าเก็บ โอเคขอปีนมาดูก่อนนะครับดูของก่อน การต่อสู้นี้ช่างยาวนานเหลือเกินน่ะ กัปตันหายไปไหนแล้ววะ อย่างไวเลยกัปตัน เอ้อุ้ยธนูปักอกอยู่เลย มันปักหรือว่ามันมันถือเอาไว้วะโอ้ย ตกใจนึกว่ากัปตันมา อืมอุ้ยมีบล็อกมีบล็อก โอ้โหมีบล็อกเมื่อกี้ เฟี้ยวฟ้าวจริงๆมีบล็อกด้วยครับมีกันด้วยเมื่อกี้ นุ่นนุ่นใช่ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวลูกกระจอกครับ จึกเอื้อ เดี๋ยวพลาด นี่เนี่ยเปลี่ยนผิดเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว ถ้ากัปตันมาตอนนี้นี่กูตายเลยเนี่ยอย่าพึ่งทำฉัน save ก่อน อย่าพึ่งนะ กัปตันโอ้โหเฮ้ยเกิดใหม่เหรอ อ๋อกัปตันอยู่นู่นกัปตันอยู่นู่น อย่างน้อยก็สบายใจครับที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆเรา ยังเห็นอยู่อะนะยังสบายใจอยู่ครับเราไปดีกว่า ลาก่อนนะ เพื่อนๆทั้งหลายที่ร่วมฆ่ากันมานานไปเกาะนู้นดูครับ คือผมสนใจมากครับไอตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแสง วิบวับวิบวับมาแล้วมันรู้สึกน่าสนใจครับต้องลองไปดูอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน เวลาเราเจออะไรที่มันไม่ค่อยแน่ใจก็ save save ไปก่อนนะครับ เรือดำน้ำเหรอ อะไรอะ มันคืออะไรครับ ที่ดักควายว่างั้นไม่มีอะไรเลยอะ เหมือนกับ เป็นประภาคารแต่ว่าเป็นแบบขนาดเล็ก จิ้มจิ้มทำอะไรไม่ได้เลยครับ โอเค ไม่มีอะไรครับ โอเคครับ ผมว่านะครับ เอาไว้ต่อ part หน้าดีกว่านะ เพราะว่าเกาะนี้ผมรู้สึกว่ามันก็ใหญ่เอาเรื่องอยู่นะครับ น่าจะค้นหาอะไรได้เยอะแยะเลยแหละ นะครับ ก็ไปต่อ part หน้าดีกว่า เดี๋ยวจะกินเวลายาวไป ก็โอเคผมสำหรับเกมอ่าเกลือนะครับ เกมเกลือ part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ เฮ้ย มีเสาด้วย